ถือฤกษ์ดีวันนี้นะคะ ก็คือวันที่ 7 พฤศจิกายน 2565 เข้าพิธีวิวาห์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับนางเอกสาวใบเฟิร์น อัญชสา กับเจ้าบ่าวสุดหล่อบอม ดนุภพ โดยพิธีการในช่วงเช้านะคะ จะเป็นการหมั้นและก็รดน้ำสังข์แบบไทย เจ้าบ่าวและเจ้าสาวอยู่ในชุดสีขาวสง่างาม แถมฝ่ายหญิงนั้นยังสวย และก็ออร่าแบบสุดๆอีกด้วย ภายในงานนะคะ เต็มไปด้วยบรรยากาศอบอุ่น มีครอบครัวของทั้งสองฝ่าย และก็มีเพื่อนๆทั้งในและก็นอกวงการบันเทิง มาร่วมแสดงความยินดีอีกด้วย และสำหรับในช่วงเช้านะคะ ก่อนจะเริ่มต้นพิธี บอม ดนุภพได้โพสต์ภาพพรีเวดดิ้งพร้อมแคปชั่นบอกว่า เช้าวันสำคัญขอลงรูปพรีเวดดิ้งชุดที่ชอบที่สุดนะครับ เรียกได้ว่าเป็น Magical Morning เลย เช้าวันนั้นที่ภูเก็ตแสงสวยมาก เหมือนจะร้อนแต่ลมเย็นสบายช่วยไว้ได้เยอะ บรรยากาศการถ่ายก็สนุกเฮฮาเลยได้รูปเซตที่เราสองคนชอบมากจริงๆครับ ขอบคุณทุกคำอวยพรและคำยินดีที่ส่งมาให้เราสองคนมากๆนะครับ